สีแดง ฮัลโหล หรือว่าสีเขียวดีนะ วันนี้ฉันจะใส่ชุดไหนดีล่ะ เลือกยากจังเลย ฉันว่าฉันจะใส่สีแดงดีกว่า ลุดนี่แหละเหมาะกับฉันที่สุด เริ่มเรียนกันได้แล้วจ้า เอ๊ะ นี่ใครเคี้ยวหมากฝรั่งกันเนี่ย เดฟ ทิ้งหมากฝรั่งของนายเดี๋ยวนี้เลยนะ โอเค ครับอาจารย์ ใจเย็นๆก่อนนะเพื่อน โอเคครับ ผมคายทิ้งแล้วครับ หมดชั่วโมงเรียนกันแล้วจ้า พวกเธอออกไปกันได้แล้วล่ะ เอาแล้วฉันจะเอาหมากฝรั่งออกมาได้ยังไงกันเนี่ย อ้อยอ้อยอ้อยมาคับหน่อย ขอกระเจ็บเป็นเนอะ อีอุ้ย มีชิ้นส่วนของโต๊ะติดมาด้วยอ่ะ จะต้องโยนทิ้งขยะซะแล้วล่ะ เชงเป็ดจะมัดหน่อย AirPods นี่เจ๋งที่สุดใน3โลกเลยอ่ะ ว้ายตายแล้วตายแล้ว หูฟังของฉัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยช่วยกันแน่ก็เจ็บ ได้ฉันกำลังไปช่วยแล้วจ้ะเขาจะต้องอยู่ในหูของฉันสิ ไม่ใช่ลงไปที่บันไดใช่ปะ <laughs> วันนี้เราเดินเล่นกันก็สนุกดีเนาะแขวนเสื้อโค้ทไว้สิ แล้วก็เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า เอา รับไม่ไหวแล้ว ช่วยฉันด้วย Google น่ะมันมีทุกๆอย่างที่เราต้องการ แต่ Google ของฉันมันไม่มีอยู่อย่างหนึ่ง มันไม่มีอินเทอร์เน็ต และผมกำลังประมวลผลการค้นหาของคุณก็รับ ไดโนเสาร์ เยี่ยมเลย เกมไดโนเสาร์ ฉันชอบสุดๆ วิ่งเลยจ้า วิ่งวิ่ง เลวร้ายที่สุดเลย ช่วยด้วย อ่ะ รู้แล้วว่าจะเอาชนะไดโนเสาร์ได้ยังไง กระบองเพชรหนามแหลมๆยังไงล่ะ โถไดโนเสาร์ฉันวิ่งชนกระบองเพชรซะแล้วอะ อรุณสวัสดิ์จ้า ชาวโลกทั้งหลาย จงริมรสความเจ็บปวดซะ เอ้า โอ้ยทำไมถึงต้องทรมานฉันด้วยเล่า โอ้ยเจ็บจัง เอ้า น้อยแน่เจ้าโลโก้นี่บังอาจจะฆ่าฉันเชียวหรือฉันถูกโจมตีไปให้ไกลๆเท้าของฉันเลยนะ เอ้า โอ้ยโอ้ยใครก็ไม่ได้ตั้งใจคือกันเด้อ โอ้ยฉันเบื่อกับการที่เป็นหวัดจังเลยเนี่ย อีมีทิชชู่เต็มไปหมดเลยอะน้ำมูกก็ไหลย้อย แย่ชะมัด แย่ชะมัด ทุกๆคนจ๊ะ ฉันขอแนะนำว่าอย่าเป็นทิชชู่ให้กับใครเด็ดขาด มันทั้งน่าขยะแขยง แล้วไม่หนำซ้ำพวกเธอยังจะถูกทิ้งขว้างอีกด้วย กินไก่ทอด KFC ไปดูหนังไป มันคือกิจกรรมโปรดของฉันเลยเหรอ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อรูปหล่อหิวแล้วจ้าพ่อหนุ่ม กลิ่นหอมดีจัง ฉันจะใส่พริกลงไปอีกนิดนึง
เยี่ยมมากเลยจ้ะ
ตอนนี้ฉันเผ็ด
จี๊ดจ๊าดถึงใจแล้วล่ะ
อร่อยมาก อร่อยจนต้องเลียมือเลยล่ะขอบอก
โอ้ยฉันไม่เหลืออะไรเลย
แปรงฟันวันละ2 ครั้ง คือวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันฟันผุ
นี่แน่ไปให้ไกลๆเลยนะเจ้าคาบหินปูนเอ๊ะอะไรกันเนี่ยอาหารอย่างนั้นเหรอนี่แกอยู่ตรงนี้ตลอดทั้งคืนเลยหรือ <laughs> ไม่ได้ผลหรอกฉันจะไม่เหลือเศษเลยแม้แต่นิดเดียวคอยดูสิ
โอ๊ยวันนี้เครียดสุดๆเลยอ่ะฉันจะต้องผ่อนคลายซะหน่อยแล้วล่ะฉันชอบสไลด์คลายเครียดจัง
เฮ้เฮ้เฮ้นี่ใจเย็นๆก่อนจิอย่านวดแรงนะ
ตอนนี้ฉันรู้สึกดีขึ้นมาบ้างแล้วล่ะ
ขอบใจนะสไลด์
เคนกับบาร์บี้ฉันคิดว่าพวกเขาเป็นคู่รักที่เหมาะสมมากเลยล่ะถ้าเกิดว่าฉันสลับเสื้อผ้าพวกเธอมันจะเป็นยังไงเนาะเคนเหมาะสมกับสีชมพูมากกว่านะฉันว่าบาร์บี้แจ็คเก็ตตัวนี้เหมาะกับเธอนะเธอน่ารักจัง
ค่ะแม่เดี๋ยวหนูจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ เฮ้ยเธอไปแล้วใช่ปะ ฉันจะได้หายใจสักทีฉันว่าชุดนี้มันทำให้ฉันดูอ้วนขึ้นนะแต่ว่าฉันชอบนะเคนดึงสายให้มันดีๆหน่อยจิ เขายังชั่ว อุ๊ยอุ๊ยเธอมาโน่นแล้วรีบกั้นหายใจกันแล้วเข้า
ได้เวลาพักผ่อนและหันมากินทวิกแล้วล่ะ
สวัสดีจ้าพี่จ้าพี่จ๋า สวัสดีจ้าน้องสาว
หวานดีจังเลย
ไม่นะไม่ไม่ไม่ น้องสาวฝาแฝดของฉันไม่อยู่แล้ว
โอ้ว่าแต่โคกอยู่ที่ไหนนะ
มีสายลมพัดโชยอ่อนๆ
โอ้ชื่นใจดีจริงๆแต่ว่าฉันจะต้องเอาฉลากนี้ออกก่อน
ว้ายเสื้อผ้าของฉัน
ขอเพิ่มกลิ่นน้ำหอมสักหน่อยก็เรียบร้อยละ
คุณผู้หญิงครับกลิ่นดอกไม้ที่หอมชื่นใจนี่แหละเหมาะกับคุณที่สุดครับ
ไม่ละจ้ะฉันขอลองดูขวดอื่นดีกว่า
งั้นกลิ่นส้มดีไหมครับเพียงแค่ไม่กี่หยดก็หอมชื่นใจแล้วนะครับ
กลิ่นเพี้ยนจังแล้วถ้าเกิดว่าฉันผสมกันล่ะ เยี่ยมเลย จมูกของฉันดมกลิ่นน้ำหอมได้เก่งมากๆกี่โมงแล้วเนี่ย เอานาฬิกาเดินช้าอีกแล้วเหรอ ฉันจะต้องปรับเปลี่ยนมันซะหน่อย
เอาหูของฉัน ระวังแขนของฉันด้วยนะ
ทีนี้เวลาก็ตรงแล้วล่ะ ขนมปังปิ้งทานูเทลล่าคืออาหารเช้าที่ดีที่สุด ฉันชอบนูเทลล่าที่สุดเลยล่ะ ฉันจะทานขนมปังปิ้ง สุดยอดจริงๆ สวัสดีครับ ครับ ครับ เจ้านาย อะไรนะครับ สายแล้วล่ะครับ อีก5 นาทีผมไปถึงครับ
สวัสดีจ้า
โอ้แย่แล้ว มีคราบนูเทลล่าบนกางเกง
วันนี้ฉันจะไปทำงานด้วย
อย่าเสียเวลาไปเลย ฉันไม่ให้ไปด้วยหรอก เอาแล้วนะ ฉันจะเอาป้ายมาปิด
<laughs> เยี่ยมจะไม่เม
ได้เวลาโกนหนวดโกนเขาแล้ว เฮ้ ว่าไง จิลเลต
เรียบง่ายและปลอดภัยที่สุด
ว้าว ลื่นดีจังเลย โกนขนออกได้ง่ายๆเลยอ่ะ เยี่ยมที่สุด แล้วจอนล่ะ จะต้องใช้มีดโกนไฟฟ้าซะแล้วล่ะ
โอ้ยฉันทำงานหนักมากเลยอ่ะ
เหลืออยู่อีกไม่มากนัก ฉันจะใช้มีดโกนที่อันตรายโกนออก
ฉันจะจัดการไม่ให้เหลือแม้แต่ตอเดียวเลยค่ะดูจิ
เสร็จเรียบร้อย ผิวของฉันเนียนเหมือนตูดเด็กแล้วล่ะ
ทุกๆคนตื่นกันได้แล้ว นี่มันเช้าวันใหม่แล้วนะ
โอ๊ย ฉันอยากจะดื่มกาแฟจัง
แค่นี้ขอพลังงานให้ฉันหน่อยเจ
พอยังชั่วหน่อย
1 2 3เฮ้ยยากจังเลยฮะ
ฉันกระปี้กระเป๋าแล้วล่ะ แถมยังมีพลังงานเต็มเปี่ยมเลย
ฉันไม่ไหวแล้ว
ขอดื่มสัก
จิบก็ยังดี
กาแฟนี่ช่วยได้จริงๆ ฉันพร้อมที่จะเริ่มเช้าวันใหม่แล้ว
<laughs> ภารกิจเสร็จสิ้น
กระเป๋าสตางค์ หวี กล้วย และนี่ก็คือกระเป๋าพลาด้าใบใหม่ของฉัน ฉันจะใส่แต่ของที่จำเป็นในวันนี้
โอ้โหแม่คุณอีกแล้วเหรอ ของเยอะจัง แหวะไม่มียี่ห้อซะเลย กล้วยอย่างนั้นเหรอในกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ยนะ
เออ ฉันจะเก็บกระเป๋าสตางค์นี้เอาไว้ เอากระเป๋าสตางค์ของฉันหายไปไหนละเนี่ยจำได้ว่าฉันก็ใส่ไว้ในนี้นี่นา ฉันจะต้องเอาทุกอย่างออกให้หมด เฮ้อหาไม่เจอแฮะ
โอเคโอเคโอเค คืนให้ก็ได้
อยู่นี่นี่เองเหรอ หวังว่าฉันจะมีเงินพอสำหรับการช้อปปิ้งนะ คุณชอบเรื่องราวที่ข้าวของแบรนด์ดังมีชีวิตหรือเปล่า คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะว่า พวกคุณทั้งหลายซื้อแบรนด์ไหนกันมากที่สุดกันเหรอ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom